อ่าพี่น้องเมืองแดด เมืองแดดประเทศไทย แดดประเทศ เกษตรวิสัย ว่าแม่นแดดเดือนสามเดือนสี่ครับพี่น้อง เฮ้ย ฮ้อนมาเอาครับ นี่ เฮ็ดได้จั่งสิอยู่รอดปลอดภัยฝนก็บ่ตกจักเที่ย เบิ่งโลดครับ เอาเดือนสิงหาคมนะครับมื้อนี้วันที่เก้า นะครับผมร้านสมจัน ซาวด์เปิดให้บริการตามปกติเด้อพี่น้องเด้อ นะครับรับซื้อคือเก่าครับรับซื้อรับแลกรับเทิร์นของเก่านะครับสินค้ามือสองประเภทเครื่องเสียงนะครับท่านไหนจะขายทำทุนขายยกเลิกกิจการนะครับก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้าเนาะนะครับอ่ะปวดแดด ครับอีขาวหน่อยก็คือเก่านี่แหละเอ้าโครงการว่าสิเฮ็ดรถแห่คือบ่บุ <laughs> ตอนนี้ห้าวตากผ้าก่อนเนี่ย <laughs> ว่าสิรถแห่นะครับโครงการออกแห่ออกพรรษานี่แหละนะครับก็ว่าสิอั่น เปลี่ยนล้อเนาะนะครับว่าสิบ่เฮ็ดใหญ่คือเขาเจ้าดอกขึ้นโครงพอได้เปิดดังซื่อๆนะครับจักมันสิดังส่ำใดบุ นะครับ ว่าสิเปลี่ยนล้อ เปลี่ยนล้อแล้วก็เอาเป็นยางบรรทุกนะครับแล้วก็เสริมแหนบแล้วก็ขึ้นตู้จักหกใบซั้นเดะครับมันสิคือบ่บ่ได้เฮ็ดหรูหราอ่าหรูหราอลังการครับก็สิขึ้นโครงแล้วก็ขึ้นเบสแปดใบเสียงกลางจักหกใบนะครับฮอนอีกจักสองตัวคือบ่พี่น้องว่า นะครับคือไหมครับนะอีขาวมาแล้วนะครับ นะครับแล้วก็ขึ้นเครื่องปั่นไฟวันจาก เจ็ดจุดห้า โลเนาะ นะครับประมาณนี้แหละนะครับคิดว่า อยากให้ดังก่อนออกพรรษานะครับจักสิดังก่อนบ่บุนะครับ ตู้เบสสักหกใบ นะครับเครื่องปั่นไฟสัก เจ็ดจุดห้า โลนะครับแล้วก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนล้อนะครับเป็นยางบรรทุกแล้วก็เสริมแหนบเข้าไปคือบ่ <laughs> เหมือนไหมพี่น้องว่านะครับ อ่ะฝากกดไลค์กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ฮ้อนหลายโอ้ พอเขาอ่าแพ็คของเขาก็แล้วนะครับแพ็คของเพิ่งเสร็จครับพี่น้อง แพ็คของเพิ่งเสร็จอันนี้ก็วันนี้วันที่เก้านะครับก็ส่งตู้ลำโพงเสียงกลางสี่ใบนะครับ แล้วก็ power amp สองตัวนะครับแล้วก็กันฮอนอีกสอง สองชุดนะครับผม เสียงกลางสิบห้านิ้วมาใหม่เด้อพี่น้องใบละห้าร้อยบาท ใบละห้าร้อยบาทเอา ออกว่าละ อ่ะนี่ครับประมาณนี้แหละนะครับ ใบละห้าร้อยบาทนะครับขอบเหล็กเต็มใบนะครับเป็นตู้เสียงกลางสิบห้านิ้วใส่แหลมหัวจรวดได้นะครับแล้วก็หัวจับนะครับสีระเบิดไม้อัดแท้ นะครับตามสภาพนะครับใบละห้าร้อยหน้าค่านะครับ เอาใบมาหลุดออกสับ นี่ใบละห้าร้อยนะครับไม้อัดแท้สีระเบิดขอบเหล็กเต็มใบนะครับแล้วก็มีสเปคคอน ให้ นะครับ มีสองใบนะครับใบละห้าร้อยบาทไม่รวมค่าส่งเนาะ นะครับ มีหูจับด้านข้าง ขอบเหล็กเต็มใบนะครับมีสองใบ นะครับผม ฮอนปักอโลนะครับกระโถน หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ ไม่รวมส่ง นะครับอ่ะ Power Amp วันนี้มาใหม่นะครับฮอนี่ก็ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทอ่าแล้วก็ Pro Eurotech รุ่น อี ยู หนึ่งพันสองร้อย นะครับ สิบแปด ข้างละ สิบแปด นิ้วข้างละสองดอกตึมๆเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวตัวนี้ยังพ้นเช็คครับผม น่าจะตึมๆแหละเป็น อี ยู หนึ่งพันสองร้อย เนาะ ส่วนมากก็ได้แต่ อี ยู ตัวเล็ก สามพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ Modface นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ของ เอ็น พี อี นะครับผม Pro สิบห้าจุดห้า ก็ หนึ่งพัน เอ้ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม เอ็กซ์ แอร์ สิบสอง ก็มีเด้อพี่น้องของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ นะประมาณนี้ โอ้หอนครับเอาครับพี่น้องครับ เมื่อคืนนี้นึกว่าฝนจะตกเนาะมาแค่แป๊บเดียว ดินฮอดกับบ่อไล่ครับ <laughs> ดินฮอดกับบ่อไล่ย้อนพี่น้องเมื่อคืนนี้ มาว่ามัน เหี่ยวหยอดกับบ่ปาน <laughs> นะครับผมเอาฝากพี่น้องนะครับวันที่สิบเนาะนะครับสิบสิงหาคมสองห้าหกแปดนะครับท่านไหนจะขายจะซื้อเครื่องเสียงนะครับโซนจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้านะครับผมร้านสมจันซาวนะครับอยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเท่านี้แหละนะครับผม ยกชุดแยกชิ้นนะครับท่านไหนอยากขายทำทวนก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับพอดีฮ้อน ว่ะมึงแดดรถพี่น้องโอ้ย นึกว่าเดือดเอ่อนึกว่าแดดช่วงเดือนสามเดือนสี่เนาะ แดดอลังการแดดโพดแดดโพ แดดแดดครับฮ้อนก็ฮ้อน นะครับ ฝนก็ไม่ตกนะครับแรงนะครับโซนนี้แรงฝนไม่ค่อยตกเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมประมาณนี้แหละ